โอเคนะครับ อันนี้สิ่งที่เราเรียนรู้มาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ เราก็จะพอรู้แล้วว่า เอ้ย ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรามีมีผลึกใช่ป่ะ ผลึกสั่นได้ โอเค อะตอมสั่นได้นะครับ ทีนี้สั่นเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถหาความสัมพันธ์ที่เรียกว่า dispersion relation ได้นะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างโอเมก้าคือความถี่การสั่นกับค่า k คือ wave vector นะครับของคลื่นนั้นๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องจริงๆแล้วผมบอกว่ามันจะมี dispersion relation เนี่ย มันมันไม่น่าจะมีแค่เส้นเดียว เพราะมันเรามีสามมิติใช่ป่ะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมมีแกนนี้ไหมแกน x y z แล้วเราก็มีสมมติมีอะตอมอะตอมหนึ่งเนี่ย ตอนที่มันสั่นเนี่ย แน่นอนว่ามันสั่น เมื่อกี้ผมอาจจะพิจารณาหนึ่งมิติใช่ไหมมันก็มีแกน x สั่นในแกน x ใช่ไหมแล้วจริงแล้วมันมีสั่นในแนวแกน y ด้วย เอ้ยโทษทีแกน y ต้องต้องต้องคิดไง แกน y แกน y ก็ต้องไปด้านนี้ใช่ไหมแกน y ด้วย แล้วก็มีสั่นในแนวแกน z ด้วยนะครับ มีสั่นในแนวแกน z ด้วยนะครับ คืออะตอมพวกเนี้ยนะครับ เหมือนอันนี้รูปผมวาดให้ดู มันจะมีโหมดที่เรียกว่า longitudinal กับ transverse mode นะครับ คือ longitudinal ก็คือว่าทิศทางการสั่นของอะตอมอ่ะ มันจะไปมีทิศทางเดียวกันกับการสั่นของคลื่นนะครับ ส่วน transverse ก็จะคือทิศทางการสั่นก็จะตรงกันข้าม ไม่ใช่ตรงกันข้าม ตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากกับทิศทางการสั่นของคลื่นนะครับ แน่นอนว่าอะตอมที่มันอยู่เรียงๆกันเนี่ยมันก็มีการสั่นทั้งสามทิศทางนะครับ แน่นอนว่ามันก็จะมีทั้งหมดสามโหมดแต่จริงๆเราเรียกเรียกว่าโหมดอาจจะไม่ถูกเรียกว่าสาม branch ดีกว่านะครับสาม branch หรือว่าเส้นนะครับ ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วจะมี dispersion relation เนี่ยสามเส้นนะสามเส้น เราเรียกว่าสาม branches เส้น branch ที่แปลว่ากิ่งก้านกิ่งก้านสาขานะครับ จะมีทั้งหมดสามเส้นสามเส้นยังไงบ้างนะครับสามเส้นก็คือสมมุติว่าเราวาดกราฟใช่ป่ะกราฟระหว่างโอเมก้ากับ k เนี่ยโอเมก้ากับ k นะครับสมมุติสมมุติตรงนี้ผมตัดมาเหลือแค่ตรงสมมุติเริ่ม k k เป็นศูนย์อ่ะเดี๋ยวนะ k เป็นศูนย์ถึง pi ส่วน a ก็ได้นะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึง pi ส่วน a เนี่ย ถ้าเกิดลองวาดกราฟดู ตอนที่ผมโซให้ดูมันมีแค่เส้นเดียวใช่ป่ะ มันมีแค่เส้นเดียวเป็นอย่างนี้ มันเป็นฟังก์ชันไซน์ใช่ไหมครับ เป็น เป็นฟังก์ชันไซน์เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดที่ k เท่ากับ pi ส่วน a ก็เป็นค่าสูงสุด อ่ะ ตอนนี้สมมุติตอนนี้ผมวาดให้ดูแค่นี้ ถามว่าในเรื่องจริงเนี่ยมันมีแค่เส้นเดียวไหมไม่ มันจะมีสามเส้นนะครับ มันจะมีเส้นสองอ่าเส้นสองเส้นที่เป็น transverse แล้วอีกเส้นหนึ่งจะเป็น longitudinal นะครับ transverse แล้วถ้าเราไปอ่าน textbook หรือว่าดูใน paper มันจะมีคำว่า A ด้วยนะครับ A มาจากคำว่า acoustic นะครับ acoustic เพราะว่าตอนนี้ A ก็คือ acoustic นะครับ สิ่งที่เราศึกษามาเนี่ย ความถี่การสั่นของของอะตอมที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นความถี่ช่วงต่ำๆนะครับ ซึ่งเป็นความถี่ช่วงต่ำเนี่ยมันจะสอดคล้องกับความถี่ในช่วงของของเสียงนะครับ คือความถี่ต่ำๆเนี่ยเป็นความถี่ของพวกเสียง เราก็เลยเรียกว่า acoustic acoustic branch นะครับ acoustic branch ที เอ ย่อก็ย่อมาจากคำว่า transverse acoustic โอเคไหม T นี่คือ transverse L ก็อ๋อผมเขียนให้ดูตรงนี้แล้วนะโอเค อันนี้คือ T ใช่ป่ะ T ก็คือ transverse อันนี้คือ L ก็คือ longitudinal มันก็จะมีสอง branch ที่เป็น transverse <coughs> transverse acoustic <coughs> ส่วน L ก็คือ longitudinal นะครับ longitudinal <coughs> longitudinal acoustic ซึ่งในเรื่องจริงเนี่ย longitudinal เนี่ยพลังงานมันจะสูงกว่า acoustic นิดหน่อยนะครับ เส้นมันก็เลยจะอยู่ข้างบน เพราะว่าเราลองจินตนาการดูว่าสมมติเราว่าเรามีสปริงผูกติดอะตอมผูกติดกันด้วยสปริงเนี่ยนะครับ แล้วเวลาเราพยายามจะยืดมันออกอะยืดหรือหดมันอะด้านที่ขนานกับสปริงเนี่ยมันน่าจะยืดได้ยากกว่าใช่ไหมใช่ไหมสมมติเรามีสปริงติดกับวัตถุสองอันเนี่ยเราดึงวัตถุตั้งฉากกับสปริงเนี่ยมันน่าจะดึงได้ง่ายกว่า พลังงานมันก็เลยต่ำกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วบางที transverse mode มันอาจจะซ้อนทับกันพอดีก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสมมาตรของผลึกนะคือสองเส้นเส้นสองเส้นพวกนี้บางทีบางทีมันอาจจะซ้อนทับกันเป็นเส้นเดียวก็ได้ มันอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็น ที เอ แล้วก็ แอล เอ คือเรามองไม่เห็นว่ามันมีสอง สองเส้นทับกันอยู่ในบางทิศทางใน Brillouin zone นะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆโอเคไหมเดี๋ยวอาจจะเจอในอนาคตถ้าเราเรียนสูงๆขึ้นไปนะครับเป็นว่ามันมีเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ โอเคไหมคือในการทดลองจริงเขาก็จะหาได้นะครับ dispersion relation ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนต่อไปเนี่ยเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่จะมีแค่ acoustic mode มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า optical mode ด้วยนะครับ เพราะว่าแสงเข้าไปในผลึกมันก็ทำให้อะตอมสั่นได้เหมือนกันนะครับ พวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเรียนรู้ acoustic mode ไปก่อนเนาะก็คือมันมี สาม เส้นแน่ๆ มี สาม branch นะครับสำหรับ acoustic branch เนี่ยต่อมาเราลองมาเรียนรู้กันว่า group velocity เนี่ย <coughs> group velocity มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หน้าตามันก็คือ group velocity เราเรียนเคยเรียนรู้มาจากฟิสิกส์หนึ่งแล้วเนาะ มันคือความเร็ว package ของกลุ่มคลื่นนะ package wave package velocity ก็ได้นะครับ คือมัน represent อะไรนะ สิ่งที่เราเรียกว่าการเคลื่อนที่ของ wave package นะครับ คือการเคลื่อนที่ของกลุ่มคลื่นมันไม่ใช่การเคลื่อนที่ของอนุภาคเนาะ ซึ่งนิยามของมันเนี่ยมันหาได้จากการเปลี่ยนแปลงของโอเมก้านะครับ เมื่อเทียบเทียบกับ k ใช่ป่ะ ก็คือ d omega by dk d omega by dk คือตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าว่าตัวโอเมก้าเนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่นะ โอเมก้าเท่ากับสอง square root c ส่วน m ค่าสมบูรณ์ของ sin หนึ่งส่วนสอง ka ใช่ป่ะ เราก็ลองมา diff เมื่อเทียบกับ k ดู diff sin ได้ cos ใช่ไหมครับ อันนี้ง่าย diff sin ได้ cos เพราะฉะนั้นความเร็วกลุ่มมันก็จะได้เป็น k เอ๊ะ มันต้อง มันต้องมี a กับ k ออกมาเนาะ เอ๊ะตัวทีไม่ใช่มี a กับ k มี a ส่วนสองออกมานะครับ a ส่วนสอง สองก็ตัดสองใช่ไหมครับ มันก็จะได้ a คูณกับ square root c ส่วน m แล้วก็ cos k a ส่วนสอง อันนี้ k ตัวใหญ่เนาะ เราก็จะได้ความเร็วกลุ่มออกมานะครับ จะจะเห็นว่าตอนนี้ความเร็วกลุ่มเนี่ย มันเป็น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มันเป็นฟังก์ชัน เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โทษที มันเป็นฟังก์ชัน cos นะครับ ฟังก์ชัน cos ใช่ป่ะ ฟังก์ชัน cos แล้วเราลองมาพลอตกราฟเล่นๆดูซิว่าฟังก์ชัน cos ที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เมื่อเทียบกับ dispersion relation ตอนนี้เห็นว่าจะเห็นว่าถ้าเกิดเรา เรา plot dispersion relation มันก็จะได้กราฟเป็นครึ่งหนึ่งคือหนึ่งส่วนสี่ของของกราฟไซน์ใช่ไหม ถ้าเราเรา plot เฉพาะศูนย์ถึงพายส่วน a เนี่ย อันนี้จะเจอบ่อยนะครับ คือผมจะชอบชอบจะ plot ตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วน a ให้ดูอะไรบางอย่างนะครับโอเมก้ากับ k ได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม อ่าอันนี้คือกราฟเนี้ยมันมันแปรผันตามไซน์ใช่ป่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรา plot group velocity นะครับ group velocity อันนี้ผมขีดไว้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวลบไปกัน <laughs> เดี๋ยวมันต้องมีฟิสิกส์บางอย่าง group velocity เนี่ย group velocity plot ยังไงเอ่ย มันได้กราฟ cos ใช่ไหม group velocity ตอนนี้ group velocity ได้ cos ทีนี้ถ้าเราพลอตแค่แนวโน้มแนวโน้มของมันเนี่ย ถ้า k เป็นศูนย์ ถ้า k ใหญ่เป็นศูนย์นั่นหมายความว่า ค่า cos ได้หนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าค่า cos ได้หนึ่งนั่นหมายความว่า group velocity ตรงนี้สูงสุด แล้ว group velocity จะเป็นศูนย์เมื่อไหร่เอ่ย ก็คือตอน cos เป็นศูนย์ cos เป็นศูนย์ก็คือ cos เก้าสิบ องศา หรือว่า cos pi ส่วนสองใช่ไหม คือ cos cos pi ส่วนสองอ่ะได้ศูนย์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าผมจะหาว่า k ตรงไหนมันทำให้ ถ้าได้เป็นศูนย์ก็คือ k a ส่วนสองเท่ากับ pi ส่วนสอง เพราะฉะนั้น k ก็เท่ากับ pi ส่วน a อ่าก็คือตรงขอบของ Brillouin zone นะครับ ก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นกราฟมันก็จะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่า cos กับ sin มันเฟสตรงข้ามกันใช่ป่ะ ไม่เฟสตรงข้ามกันเฟสต่างกัน เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้น group velocity หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะตรงข้ามกับความถี่เห็นไหมคือที่ที่ตัวโซน boundary เนี่ย group velocity ไม่มีเป็นศูนย์เลยหมายความว่าไง มันก็จะไปเชื่อมโยงกับคำคำหนึ่ง ถ้า group velocity เป็นศูนย์หมายความว่าคลื่น ถึงมันสั่น อนุภาคมันสั่นขึ้นลงก็จริงใช่ไหม เคยเรียนมาแล้วใน lab ฟิสิกส์หนึ่ง แต่ว่าคลื่นมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน เราเรียกว่าคลื่นอะไร คลื่น ขี้เกียจเหรอ คลื่นนิ่ง <laughs> เรียกว่าคลื่นนิ่งนะ คลื่นนิ่งเนี่ย group velocity เป็นศูนย์นะครับ เคยเห็นมาจำได้ไหมตอนเรียน lab lab เรื่องคลื่นในเส้นเชือกอะ น่าจะจำได้แหละสองปีที่แล้วเองใช่ปะ คลื่นนิ่งเนี่ย group velocity เป็นศูนย์นะครับ นะก็คือเหตุการณ์เดียวกัน โอเคไหม <coughs> ทีนี้เรามาดู limiting behavior มั่งหรือว่าพฤติกรรมว่าเอ้ย ที่ limit ต่างๆเนี่ยเรา เราได้ความรู้อะไรนะครับ เราได้ความรู้อะไร ทีนี้เราลองพิจารณาที่ Long wavelength limit long wavelength limit คือมันจะมี long wavelength limit แล้วก็ที่ที่ k เท่ากับ pi ส่วน a นะครับคนละที่กันที่ long wavelength limit เนี่ย ก็คือยกตัวอย่างเช่นพวกคลื่นเสียงนะครับ คลื่นเสียงเนี่ยความยาวคลื่นมันค่อนค่อนข้างยาวเนาะมันก็เลย เป็นคลื่นเสียงความเร็วเสียงเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณ เรียนเราเรียนรู้มาจาก หลายๆวิชานะครับฟิสิกส์หนึ่งก็มี ตอนม.ปลายก็มีความเร็วเสียงผมประมาณได้ว่าประมาณจริงๆแล้วถ้าเกิดเอา accurate ก็สามร้อยสามสิบเอ็ดเอ้ยสามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก t ใช่ป่ะแต่ว่าเอาประมาณสามร้อยสี่สิบแล้วกันสามร้อยสี่สิบทีนี้ผมจะมาดูว่าความยาวคลื่นมัน มันประมาณเท่าไหร่นะครับ ความยาวคลื่นของคลื่นเสียงมันประมาณเท่าไหร่ เรารู้ความถี่ไหม ความถี่ของเสียงที่หูคนได้ยินก็ประมาณ เท่าไหร่ดี เราใช้ความรู้จากชีวิตประจำวันลองประมาณได้ไหม เคย มีหูฟัง AirPods ไหม หรือหูฟังที่ซื้อจากเซเว่นอันละร้อยบาทก็ได้ไปดูข้างหลังกล่องมันจะเขียนสเปคไว้นะครับ มันจะเขียนสเปคไว้ ว่าความถี่เนี่ย ที่ที่หูฟังมันออกมาได้อะเคยสังเกตไหมลองไปดูนะ มันถ้าหูฟังเทพๆหน่อยอะมันจะตั้งแต่ยี่สิบเฮิร์ตซ์เลย ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ อันนี้คือความถี่ที่หูมนุษย์ น่าจะได้ยินคือยี่สิบเฮิร์ตซ์นี่ก็เป็นพวกเสียงเบสไง ใช่ป่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราลองประมาณเอ้ผมประมาณว่าเอาความถี่สักสักพันเฮิร์ตซ์แล้วกันพันเฮิร์ตซ์หูมนุษย์น่าจะได้ยิน ถ้าความถี่ประมาณสักพันเฮิร์ตซ์เนี่ย lambda lambda มันก็เท่ากับสามร้อยสี่สิบส่วนพันใช่ป่ะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่ เมตร ศูนย์จุดสามสี่ เมตร เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้า k มันเท่ากับสองพายส่วน lambda ใช่ไหมครับ lambda เท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่ เมตร k มันน่าจะค่อนข้างน้อยเนาะ สองพายก็หก หกจุดสองแปด ส่วนด้วย ศูนย์จุดสามสี่ เออถ้า k มันก็จะค่อนข้างน้อยนะครับ k k ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบเมื่อเทียบกับ กับ lambda อื่นๆเนี่ยอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะพอรู้ว่า เค เอ เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ว K <coughs> คูณ A นะครับ มันจะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งมากๆเพราะว่าอย่าลืมว่าตัว A เนี่ย ตัว A มันอยู่ในช่วงของระดับอังสตรอมเองเนาะ อยู่ในออเดอร์ของอังสตรอม เพราะฉะนั้น K คูณ A เนี่ยมันจะน้อยกว่าหนึ่งมากๆนะครับ ซึ่งตรงลิมิตตรง long wavelength limit เนี่ยตรง long wavelength limit เอาเป็นว่า K มันจะน้อยใช่ป่ะเพราะ K มันผกผันกับ lambda มันจะเป็นช่วงแถวๆนี้นะครับเป็นช่วงแถวๆนี้ช่วง long wavelength limit เนี่ยแถวๆนี้ คือเป็นช่วงที่ group velocity เนี่ยมันดูเหมือนจะคงที่ใช่ป่ะ คือช่วงที่ K คูณกับ A มันน้อยกว่าหนึ่งมากๆ หรือว่า K น้อยมากๆก็ได้นะครับ แต่ว่า K แต่ว่าถ้าเราลองสังเกต หน่วยตรงนี้ หน่วยของ K ตรงนี้ ถ้าเกิดเราเอาเอา A เป็นอังสตรอมไปแทนค่าจริงๆมันจะเยอะมากเห็นป่ะ เพราะเพราะ A มันจะ มันจะเป็นสิบกำลังลบสี่หลายๆออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมบอกว่าถ้าเกิด K ได้ค่าประมาณนี้แปลว่าน้อย นะครับ ก็คือตรง long wavelength limit ก็คือ group velocity จะมีค่าค่อนข้างคงที่ แล้วความถี่เป็นไง ความถี่มันก็จะ เข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมแถวแถวๆนี้นะครับ ก็ไม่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 เป็นศูนย์ซะทีเดียวหรอก แต่มันจะค่อนข้างน้อยนะครับ ทีนี้จากความรู้ตรงนี้เนี่ยเรา ลองมาพิจารณาว่าเราจะได้อะไรนะครับ แล้วก็ประมาณค่าได้ ตรงนี้เออผมลืมลบเนาะ ลองดูตามไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิด เค เอ มัน น้อยมากๆเนี่ยเราสามารถประมาณให้ cos ของ เค เอ ส่วนสองเนี่ยเท่ากับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง k กำลังสอง a กำลังสองได้นะครับ ตรงนี้มาจาก Taylor expansion ใช่ป่ะ แล้ว sin เค เอ ส่วนสองก็ประมาณได้เท่ากับ เค เอ ส่วนสอง คือถ้ามุมมันน้อยมากๆอ่ะ เราใช้ Taylor expansion ได้ใช่ป่ะ ถ้า Taylor expansion ปุ๊บ มันก็จะได้เป็นแบบนี้กับแบบนี้นะครับ อันนี้มาจาก Taylor expansion สำหรับมุมน้อยๆนะครับ <coughs> นี้มันก็เป็นแมทนิดนึงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าเราจะได้ว่าความเร็วกลุ่มเนี่ยมันจะคือความเร็วเสียง แล้วเราก็ลองเอา คือตอนนี้เรารู้ว่าโอเมก้าของเรามันเท่ากับเท่าไหร่นะ cos เค เอ ส่วนสองใช่ป่ะ แต่เราเราประมาณให้ cos เค เอ ส่วนสองเนี่ย มันประมาณเท่ากับหนึ่งไปเลยก็ได้นะครับ มันประมาณเท่ากับหนึ่งไปเลยก็ได้ เพราะว่า k คูณ a เนี่ยเทอมเนี้ยมันน้อยมากๆนะครับ ให้เป็นศูนย์ไปซะเลย <coughs> เอ๊ะ ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน ถ้าเอาโอเมก้าเทอมนี้มาแล้วให้เป็นศูนย์ไปเลย เออ ก็น่าจะได้ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม คือถ้าผมเอาความเร็วกลุ่มตรงนี้มาใช่ไหมครับ แล้ว cos มันประมาณหนึ่งอะ เราจะได้ความเร็วกลุ่มเป็นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมทำอะไรเนี่ย นะ คิดก่อนว่าได้ไหม ได้ root ได้ root square root c ส่วน m คูณกับ อ๋อ คูณกับ a เหรอ ก็น่าได้เหมือนกันนะครับ ได้ square root c ส่วน m คูณกับ a คือเราสามารถประมาณจากความเร็วกลุ่มเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะประมาณจากโอเมก้าก็ได้ ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมประมาณจากความเร็วกลุ่มเลยใช่ไหมครับ อืม เอาไม่เอาเดี๋ยวเอาตามขั้นตอนเนี่ยโทษทีนะครับ สมมุติว่าเราเราจะหาโอเมก้าก่อน โอเมก้าเนี่ย โอเมก้ามันคืออันนี้ใช่ป่ะ โอเมก้าคือไหนเอ่ยหายไปไหนละ นี่โทษทีเลยยัง โอเมก้ามันเป็นฟังก์ชันไซน์ใช่ไหมครับ นี่อันนี้อันนี้ เป็นฟังก์ชันไซน์เราประมาณไซน์เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค เอ ใช่ไหม ถ้าเราประมาณไซน์เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค เอ ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้อันนี้ออกมานะครับ อันนี้ไม่งงเนาะ เพราะเพราะว่าเราประมาณเราประมาณให้ไซน์ เค เอ ส่วนสอง ประมาณเท่ากับ เค เอ ส่วนสอง แล้วเราก็เอา เค เอ ส่วนสอง ไปแทนค่า เราก็จะตัดปุ๊บปุ๊บจะจะเหลือเท่านี้ เหลือโอเมก้าดูดูเป็นคล้ายๆกับสมการเส้นตรงเลยนะ ใช่ไหมอันนี้ อันนี้โอเมก้าเท่ากับ root c ส่วนก็เป็นค่าคงที่ a ก็เป็นค่าคงที่ ก็เหมือนกับ y เท่ากับ mx นะอันนี้เหมือนกับสมการเส้นตรงเลยโอเมก้ากับค่าคงที่คูณกับ k ใช่ป่ะเป็นสมการเส้นตรง ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะตรง ถ้าเกิดเราเราลองซูมดูแถวๆเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันดูเหมือนเป็นเส้นตรงนะไอ้ตรงเนี้ยใกล้ๆใกล้ๆกับ k เข้าใกล้ศูนย์นะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เส้นตรงนะครับ จากนั้นเราจะหาความเร็วกลุ่มใช่ไหมครับ เราก็ diff ทีหนึ่งความเร็วกลุ่ม เรา diff ทีหนึ่งปุ๊บ อันนี้ถ้าผมลบลบตรงนี้ไปก่อน เรา diff เทียบกับ k ใช่ไหมครับ เพราะเรารู้ว่า vg เนี่ย vg มันเท่ากับ d omega by dk เรา diff เทียบกับ k ปุ๊บ เราก็จะได้ vg เหลือเป็นค่าแค่ square root c ส่วน m คูณกับ a อันนี้เสร็จละ แต่ว่าสิ่งที่ผมทำต่อเนี่ยนะครับ คือผมพยายามที่จะเชื่อมโยงว่าความเร็วกลุ่มที่เราได้มาเป็นค่าตรงนี้มันมันคือความเร็วเสียงจริงไหม เพราะความเร็วเสียงเนี่ยเราเคยเรียนรู้มาว่ามันคือ square root ของ bulk modulus ส่วนด้วยความหนาแน่นใช่ไหมในแลบฟิสิกส์หนึ่งก็มี ทีนี้มันมันพอที่จะอธิบายได้ว่ามันคือความเร็วเสียงจริงๆ ถ้าเกิดผมเอา a ย้ายเข้าไปใน square root ก็กลายเป็น a กำลังสองใช่ป่ะกลายเป็น a กำลังสองแล้วก็เอา a กำลังสามหารทั้งสองข้างเอ้ยหารทั้งข้างบนหารทั้งข้างล่างนะครับ มันก็จะกลายเป็น c ส่วน a ส่วนด้วย m ส่วนด้วย a กำลังสามซึ่ง ส่วนด้วย A กำลังสามมันคือความหนาแน่นนะครับเพราะมันคือมวลส่วนด้วยปริมาตร ก็คือโรแล้วก็ C ส่วน A เนี่ย ถ้าเราลองดูหน่วยของมันนะครับ มันก็จะคือ Young modulus เพราะว่า C มันคืออะไรนะ C มันคือค่าคงที่สปริงนะเป็นนิวตันต่อเมตร นิวตันต่อเมตร หารเมตรก็คือนิวตันต่อเมตรกำลังสอง มันก็จะเป็นหน่วยของ Young modulus นะสุดท้ายแล้วเราก็จะพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ย ความเร็วกลุ่มเนี่ยนะครับ ความเร็วกลุ่ม ของ พวกคลื่นเสียง โทษทีจริงๆแล้วมันเป็นคลื่นที่ที่ตอนแรกเลยไม่รู้เป็นคลื่นเสียงเนาะแต่มันเป็นคลื่นที่อยู่ในช่วงที่ K มันน้อยมากๆเนี่ย มันก็คือความเร็วเสียงนั่นเองนะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นบางที ผมจำได้ในในข้อสอบเรื่องนี้ ผมก็มีเรื่องนี้อยู่แต่กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนดีไหมนะ ผมก็มีกราฟให้ใช่ป่ะ มีกราฟ dispersion relation ให้ แล้วผมก็ให้วิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ความเร็วเสียงมันควรจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ ก็อาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะ <laughs> แต่มันใช้ความรู้ประมาณนี้ได้นะครับ คือถามว่าความเร็วเสียงเนี่ย เราก็ต้องดูวิเคราะห์ในส่วนของที่ K มันมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ใช่ป่ะ เออ แล้วถ้าเราหาความชันของกราฟได้นะครับ เราหาความชันของกราฟได้ ซึ่งมันก็คือ d omega by dk ใช่ป่ะ เราก็น่าจะมาหาความเร็วเสียงได้นะครับ <coughs> อันนี้มันดูที่โซน boundary มากที่โซน boundary ง่ายนะครับ ที่โซน boundary ถามว่าความเร็วกลุ่มเป็นเท่าไหร่นะครับ เราดูจากกราฟเรารู้แล้วว่าความเร็วกลุ่มมันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราถ้าเราแทนค่า ความเร็วกลุ่ม โดยแทน cos เป็น pi ตอนเอ้ยโทษทีแทน k เป็น pi ส่วน a เนี่ย เราก็จะได้ว่ามันเป็นศูนย์จริงๆ งงไหมอันนี้ อันนี้ผมลบอันนี้ให้ก่อนไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย เราแทน cos cos มันคือ ka ส่วนสองใช่ไหมครับ ความเร็วกลุ่มมาตรงนี้ ความเร็วกลุ่มสมการอยู่ตรงนี้ ถ้าผมแทน k เป็น pi ส่วน a แทน k เป็น pi ส่วน a ตรงนี้ใช่ป่ะ แทน k เป็น pi ส่วน a เนี่ย a ก็ตัด a ใช่ไหม ก็จะเหลือ cos ของ pi ส่วนสอง cos pi ส่วนสองเนี่ยมันได้ศูนย์ เอ๊ะใช่ไหมใช่สิ cos pi ส่วนสองได้ศูนย์เพราะฉะนั้นความเร็วกลุ่มตรงนี้เป็นศูนย์ นั่นหมายความว่าตรงโซน boundary เนี่ย ถ้ามันมีคลื่น ที่มันมีความยาวคลื่นเท่ากับ สอง เอ นะ ตอนนั้นอ่ะ มันจะเกิดคลื่นนิ่งเกิดขึ้นนะครับ <coughs> เรียกว่า standing wave นั่นเอง อ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมี quiz นี่เหลือแค่ห้าคนหกคนเหรอ ก็เดี๋ยวบทนี้จะเหลืออยู่ประมาณสักชั่วโมงครึ่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเรียนคราวหน้าแล้วกัน แต่เดี๋ยวเดือนตุลาผมจะสอนเพิ่มวันพุธด้วยนะครับ พุธตอนบ่ายว่างเนาะ ว่างเปล่า มุกว่างไหม พุธบ่ายไม่ว่างเหรอ
ไม่ได้มีเรียนแต่ว่าปกติมันมีงาน
มีงาน
มีแบบอะค่ะ
มีแลบเหรออ๋อแลบอะไรอ่ะ
เรียนใน
อ๋อ โอเค
เรียนเรียนหลังค่ำ
ได้ได้ คือคือผมต้องเพิ่มมาอีกวันหนึ่งแล้ว เพราะไม่งั้นจะเรียนกันไม่ทันนะครับ
อุ้ยแต่ว่าอ๋อ
แลบอิเล็กเหรอ?